สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โหนะครับ FC ทุกท่าน เกิดอะไรขึ้นกับแม่นิกกี้ชีเซอร์นะครับ ถึงได้โพสต์ข้อความนี้นะครับ โดยบอกว่าลูกชายเคยให้โอกาสหนึ่งรอบ แต่ยังตามด่าตามแซะบิดเบือนไม่เลิก ควรจับครุฑให้ถึงบ้านเพื่อจะเลิกปากดีนะครับ FC ทุกท่านโพสต์แบบนี้ก็คงไม่ใช่ใครที่ไหนแล้วล่ะครับ FC ทุกท่าน คนเก่าคนเดิมนั่นแหละครับ ที่เคยร้องห่มร้องไห้ขอร้องไม่ให้ผยบฟ้องตัวเองนะครับ จนบอสบิ๊กนี่ใจอ่อนไม่ฟ้องเธอนะครับ เพราะความสงสาร ก็คิดว่าเธอจะดีขึ้น แต่แล้วไม่นานก็ยังคอยแซะไม่เลิกนะครับ FC ทุกท่าน มาดามปากแดงสวีเดนนั่นเองนะครับ ที่ชอบบิดเบือน ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาจริงๆนะครับ เอาบอสบิ๊กไปแขวนให้ FC ของเพจมาดานะครับ ยังปากแจ๋วไม่เลิกนะครับ FC ทุกท่าน และก็อวยปกป้องหมอลำสุดๆเลยนะครับ มาดามปากแดงคนนี้ไม่เคยจำจริงๆ ทั้งที่บอสบิ๊กก็ให้โอกาสมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แม่นิกกี้ถึงกับทนไม่ไหวนะครับ กับพฤติกรรมที่ชอบบิดเบือนใส่ร้ายบอสบิ๊กแล้วก็ FC หลายๆท่านก็ได้เห็นโพสต์เห็นคอมเมนต์ต่างๆในเพจถึงกับทนไม่ไหว ที่ผยบนี่ใจดีเกินไปใจเย็นมากนะครับ โดยไม่ทำอะไรเลยนะครับ FC ทุกท่าน และก่อนหน้านั้นแม่นิกกี้ก็ได้โพสต์ข้อความ ที่บอกว่า 17 นี้นิกกี้ไปขอนแก่น จะไปคุยเรื่องฟ้องติ่งชั้นต่ำให้ลูกชายหน่อย เอาอีปากแดงคนแรก กัดไม่เลิกอีสัตว์นะครับ FC ทุกท่านควรจัดการให้จริงจังได้แล้วนะครับ ผมว่าเนาะคนแบบนี้นะครับ แต่บอสบิ๊กก็ใจดีเหลือเกินนะครับ แกไม่ฟ้องชาวเน็ต แต่ว่าครั้งนี้มันไม่ไหวจริงๆ จนทำให้ FC ผยบหลายๆท่านเลยนะครับถึงกับบ่นว่าทำไมบอสบิ๊กไม่จัดการเสียทีนะครับ FC ทุกท่าน คราวนี้แม่นิกกี้จึงต้องเดินเรื่องเองนะครับ จะไปคุยกับบอสโน้ตกับบอสบิ๊กนะครับถึงเรื่องดำเนินคดีฟ้องหมิ่นนะครับ จะได้เป็นตัวอย่างให้กับชาวเน็ตท่านอื่นๆ ที่ชอบบิดเบือนข้อมูลทำให้ผยบนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้รับความเสียหายนะครับ บอสบิ๊กเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงนะครับ มีธุรกิจเป็นของตนเอง มีค่ายเพลงมีวงหมอลำนะครับ ธุรกิจหลายๆตัวเลยนะครับ เป็นผู้มีชื่อเสียงทางสังคมนะครับ ไม่ว่าข่าวอะไรก็ตามที่ไม่เป็นความจริง ทำให้บอสบิ๊กเกิดความเสียหายนะครับ บุคคลผู้มีชื่อเสียงแบบนี้นะครับ ค่าปรับสินไหมมันก็ต้องสูงขึ้นตามระดับนะครับ คนที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ย่อมมีค่าปรับสูงตามความโด่งดังนะครับของตัวบุคคลนะครับ FC ทุกท่าน หลังจากโพสต์นี้ลงนะครับ ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกก็บอกว่า อย่ามาร้องนะมึง ตอนนี้ของขึ้นมากนะครับ FC ทุกท่าน ท่านต่อมาก็บอกว่าจริงทุกโพสต์ที่นางโพสต์คือจงใจว่าบอสเลย เหมือนหาเรื่องเขาจริงๆ ยิ่งพี่สาวหมอลำ number one เข้าไปเม้นด้วยนะ โอ้ย เก่งกันครับนะครับ FC ทุกท่าน อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า เห็นเขามาเม้น ยิ่งคึกคะนองนะครับ FC ท่านต่อมาก็บอกว่าแบบนี้แหละถูกต้องแล้ว เราไม่ต้องเสียเวลาชีวิตไปเถียงกับมัน เก็บหลักฐานฟ้องอย่างเดียวจ้านะครับ FC ทุกท่าน นี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ FC ทุกท่าน ท่านต่อมาก็บอกว่ามันสมควรโดนตั้งนานแล้วค่ะ อีนี่จัดหนักๆ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า เห็นบอกว่าบล็อกยายเลดี้ แต่แคปที่ยายเลดี้โพสต์ไปลงให้ลูกเพจเจ้าของมาด่า คนอะไรกระจอกเกินนะครับ และท่านสุดท้ายก็บอกว่า มันจะมีอยู่ตัวหนึ่ง ตามเม้นว่าผยบ ก็จะแคปส่งไปให้ผยบฟ้องมันอยู่บักหัวล้านนะครับ FC ทุกท่าน อยากเห็นมานานแล้วค่ะ โอกาสมีไว้สำหรับคนที่สำนึกได้ นี้อะไรหนักข้อขึ้นทุกวันนะครับ FC ทุกท่าน นี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจแม่นิกกี้ชีเสิร์ฟนะครับ FC ทุกท่าน